คดีน้องชมพู่มีเพจดังได้วิเคราะห์คดีไว้อย่างน่าสนใจดังนี้ เราลองมาเคลียร์ปมตามข่าวเมื่อคืนกันนะคะ สำหรับเรื่องลุงพลออกไปพบคุณก่อง ก่อนออกไปวัด จี พี เอส หนึ่ง ข้อมูลตามข่าวเมื่อคืนนี้ คุณก่องโทรหาลุงพล เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที คุยประมาณ แปด นาที และออกไปเจอกันเลยในเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที และกลับถึงบ้านในเวลา แปดนาฬิกาสิบสี่นาที สอง ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน เจ็ดโมง น้าเสริม น้าต่าย ออกไปวัด จี พี เอส สาม ในเวลา เจ็ดโมงครึ่ง คือวัด จี พี เอส เสร็จ กลับมากินข้าว ซึ่งไม่ระบุเวลาว่า เจ็ดโมงออกจากบ้านเดินทางกี่นาที ถึงสถานที่ไปวัด สถานที่ขนาดแค่ไหนถึงวัดเสร็จ และสามารถเดินทางกลับมากินข้าวตอน เจ็ดโมงครึ่งได้ กับข้าวทำตอนไหน และเวลานั้นก็เห็นน้องชมพู่นั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน อาจจะเช้าตรู่ก่อนออกไปวัด จี พี เอส สี่ ด้วยเวลาที่ค่อนข้างเบียดกันจนหายใจไม่ออกในข้อสาม ขยับมาเจอชมพู่หน้าบ้านอีกทีตอน แปดโมง ที่กำลังออกไปเกี่ยวหญ้า ซึ่งเวลาอาจจะเลย แปดโมงตรงไปนิดหน่อย เมื่อเอาเวลาในข้อสามมาเทียบ ห้า จากข้อหนึ่ง ลุงพลกลับบ้าน ตอน แปดโมงสิบสี่นาที และได้โทรหาแม่น้องชมพู่ทันทีเวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาที เพื่อออกไปวัด จี พี เอส กัน โดยมีป้าแตนอยู่ด้วย และที่ไปวัดกันมีตา ยาย ลุงพล ป้าแตน และแม่น้องชมพู่ ซึ่งเวลาที่ลุงพลกลับเข้าบ้าน และออกไปต่อกับป้าแตนใกล้เคียงกับเวลาที่น้าต่าย น้าเสริม เจอน้องหน้าบ้าน และน้องขอไปด้วย แต่น้าต่ายบอกว่าไม่ให้ไป หก แม่น้องชมพู่ให้ข้อมูลว่า ตนเองออกจากบ้าน เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที ถึงสถานที่วัด จี พี เอส เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบ นาที รอลุงพลป้าแตนประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ลุงพลเดินทาง ถึงไม่เกิน แปดนาฬิกา ซึ่งขัดแย้งกับหลักฐานเวลาการโทรศัพท์ที่มีข้อมูลของวันที่น้องหาย เพราะลุงกลับมา แปดนาฬิกาสิบสี่นาที โทรหาแม่ตอน แปดนาฬิกาสิบห้านาที ไม่มีทางที่ลุงจะไปถึงก่อน แปดโมง และ ถ้าอยู่ด้วยกันจะโทรหากันทำไมในเวลานั้น และถ้าอยู่ด้วยกันฝั่งน้าต่ายน้าเสริมยังเจอน้องชมพู่อยู่ที่ บ้านอยู่ดี จากนั้นป้าแตนดูเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีลุงพลต้องไปรับพระจึงกลับกันก่อนหากใช้เวลาสิบนาทีอาจจะมาถึงบ้าน เก้านาฬิกาสามสิบสองนาทีทุกอย่างยังไม่รวมเวลาเดินออกจากสวนไปที่รถเดินลงจากรถเข้าบ้านซึ่งเรานั้นอาจจะบวกไปได้อีก ห้าถึงสิบ นาทีก็ตีไว้สัก เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีลุงพลถอดเสื้อผ้าเพื่ออาบน้ำและสวมเสื้อผ้ารวมอาจจะสักสิบนาทีตีไว้ว่า เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีเพื่อเดินทางออกไปที่วัดไปถึงกี่โมงอะไรไปคำนวณกันเองและเวลามาถึงบ้านน่ะเป็นช่วงเวลาที่สดิ้งวิ่งมาบอกป้าแตนว่าน้องหายตรงนี้ช่างเป็นเวลาที่รอจังหวะเพื่อวิ่งออกมาหรือเห็นมีผู้ใหญ่กลับมาจึงวิ่งมาบอกในขณะที่น้าตายโทรหาน้าฝนว่าน้องหายช่วงเก้านาฬิกาบวกลบในขณะที่น้าตายเดินไปบอกคุณโชติช่วงว่าน้องหายประมาณเก้าโมงครึ่งบวกลบในขณะที่เวลาทั้งสองนั้นน้าตายควรเกี่ยวหญ้าอยู่เพราะกลับจากการเกี่ยวหญ้าสิบโมงบวกลบป้าแตนเป็นคนแจ้งน้าตายเรื่องน้องชมพู่หายตัวไปแต่ป้าแตนน่าจะรู้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีบวกลบน้าตายแจ้งคนอื่นก่อนป้าแตนบอกว่าน้องหายคดีน้องชมพู่เคยมีเพจดังเพจหนึ่งได้วิเคราะห์คดีน้องชมพู่ไว้ดังนี้สิ่งที่ทำให้ประชาชนค่อนข้างสงสัยทางครอบครัวน้องชมพู่มากก็คงหนีไม่พ้นพฤติกรรมที่ค่อนข้างแปลกไปจากวิสัยปกติของพ่อแม่แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้หมายความว่าเขาต้องเป็นคนทำร้ายน้องแต่ก็คงอดงงไม่ได้จริงๆว่าทำไมมันแปลกได้ขนาดนี้ซึ่งภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนในโลกออนไลน์มาแสดงความคิดเห็นและวิเคราะห์กันเป็นจำนวนมากนะครับคนแรกบอกว่ามันเหมือนดูละครยังไงไม่รู้ตอนเจอรองเท้าของไลฟ์สดแป๊บตอนเจอศพขอดูห่างๆอย่างห่วงๆพอตอนเผาขอมโนหน้าลูกในใจก็พออย่ามาว่านะนมน้ำเสื้อก็เตรียมให้ไม่ขาดเลยแต่ไม่ขึ้นไปหานะเพราะขามันสั่นใจไม่สู้เชื่อคำแม่อย่าไปเลยห้ามมาว่านะเพราะฉันเป็นผู้เสียหายและสูญเสียบ้าบอที่สุดในโซเชียลน่ะก็ใจร้ายนั่นเขาไม่ได้สงสัยลุงพลแต่ใส่ร้ายนิดหน่อยเองว่าอุ๊บฉี่สามขวบรักลูกเขาแบบไหน รักยังไงไม่รู้ รู้แต่ว่าอยู่กับลุงกับป้าสุขใจที่สุดจบข่าวค่ะ แฮชแท็ก ยายหายไปคืนพ่อมึงเดินขึ้นเขาอย่างฟินแอบโชว์ไหล่นิดหน่อยคนถัดมานะครับบอกว่าเขาคงร้อนใจเหมือนกันต้องรีบตามหาเอ้าแล้วลูกหายบ่ร้อนใจติอีพ่อคนอีสานเรียกอีพ่ออีแม่แม่นบ่กูไม่ได้หยาบคายนะคนถัดมานะครับบอกว่าแปลกมากค่ะลูกสาวตัวเองหายแต่ไม่กล้าขึ้นไปค้นหาน้องแต่แม่คนอื่นหายกลับกล้าขึ้นไปบนเขาคนถัดมานะครับบอกว่าคือแม่ผ่าตัดทำคลอดน้องแม่เลยขึ้นเขาไม่ได้พ่อก็อ่อนเพลียเดินไม่ไหวเป็นลูกค่อยเมื่อยปานใดน่ะก็สิคานไปหาดอก คือนั่งบ่ติดดอกคนถัดมานะครับบอกว่าญาติในไส้มีใครขึ้นไปดูหลานตัวเองบ้าง แม้แต่พ่อแม่ยังไม่ขึ้นไปดูสภาพลูกว่าเป็นหรือตายยังไงเขารักลูกหลานตัวเองบ้างไหม เวทนาสงสารเด็กเกิดมามีบุญแค่นี้คนถัดมานะครับบอกว่าลูกตายไม่อยากเจอข้างบ้านหายอยากเจอแปลกสุด คนถัดมานะครับบอกว่าสงสัยมาตั้งแต่ต้นแล้วว่า เจอรองเท้าน้องคนในครอบครัวถึงไม่ขึ้นไปดูคาใจทุกวันนี้คนถัดมานะครับบอกว่าตอนลูกตัวเองหายน่ะไม่เคยตามหาพอชาวบ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งหายอีแม่แพ็คขนมแจกอีพ่อขึ้นเขาตามหาเองค่อยละงึดเจ้าสองคนเด้คนถัดมานะครับบอกว่า คนอื่นหายบอกร้อนใจต้องรีบไปหาอ่า ลูกหล่อนหายไม่เห็นจะร้อนใจรีบไปหาบ้างล่ะคนถัดมานะครับบอกว่า คำพูด ที่ว่าขอให้เจอร่างน้อง เหมือนรู้เลยว่าลูกตัวเองเสียแล้วตำรวจมัวทำไรอยู่ออกหมายจับเหอะคนถัดมานะครับบอกว่า ตอนเจอลูกน่ะไม่ขึ้นไปดูคนเขียนบท คงห้ามขึ้นเดี๋ยว ดี เอ็น เอ ตกแถวนั้นยังไงยังไงคนเกือบทั้งประเทศก็คงสงสัยละ งงในงงในตัวแม่ผู้สูญเสียกับพ่อมากกว่าลุงคนถัดมานะครับบอกว่า พ่อน่าเป็นผู้ชายแทนที่จะไปตามเด็กนะ กับชาวบ้านน่ะ กับตำรวจกับลุงพล เด็กหายไปตั้งสามวันไม่มีวี่แววกระตือรือร้นตามหาเด็กกลับมานั่งไลฟ์สดทั้งครอบครัวพิลึกพิลึก พิรุธคดีน้องชมพู่เพจดังเพจหนึ่งเคยวิเคราะห์ไว้อย่างน่าสนใจดังนี้ น่าจะเคยพูดไปแล้วแต่ขอพูดอีกครั้งก็แล้วกันนะคะ บทสัมภาษณ์ที่เรานั้นจะมีเวลาชัดเจนครั้งแรกวงเล็บ หรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่คือสิ่งที่แม่น้องบอกว่า กำลังจะขึ้นรถไปทำพิธี พิธีที่ว่าคือพิธีถวายวัวควายปล่อยไก่ที่เพจเรานั้นเคยลงไปแล้ว และทันใดนั้นก็ได้ข่าวเรื่องของรองเท้า จากยายตุ่นณจุดจุดนี้แม่เลยกลับมาไลฟ์สดกับน้าแต่เหรอคะ แจ้งข่าวว่าเจอรองเท้า นั่งรออย่างมีความหวังด้วยรอยยิ้มและอาการที่ไม่ดูตื่นเต้นนัก ที่จะเจอลูกต่อไป เวลาที่แม่น่ะบอกว่าต้องทำพิธี เพื่อให้ได้น้องคืนมา หนึ่งทุ่มตรง ความหมายคือแม่ควรทำพิธีก่อนเวลาหนึ่งทุ่ม ศพน้องโดนเจอทุ่มกว่าๆแม่จะหาทำพิธีในเวลาสองทุ่มสามสิบสี่นาทีไม่ได้ เวลานั้นน่ะควรรออย่างใจจดใจจ่อจำได้ใช่ไหมทุกคนน่ะคลิปนั้นเวลาที่ลงชัดเจนมากๆสิ่งที่จำเป็นต้องพูดอีกรอบคืออยากบอกคุณแม่ว่า เช้าวันนั้นน้าแต่ก็ทำพิธีไหว้ตายาย โดยใช้นมเปรี้ยวและขนมเด็กก่อนเจอน้อง หลังเจอน้องแม่ก็ไปทำพิธีขอให้เจอน้องอีกคือเจอแล้วแม่ แต่เอาเถอะนี่หมอสองเรื่องนี้น่ะคนเดียวกันไหมแม่ไปขอช่วยเขาสิคะ เขาแม่นปังไม่ไหวแบบนี้น่ะไม่ควรรอเลยนะคะ เมื่อไม่มีหลักฐานอะไรสักทีน่ะหมอเก่งขนาดนี้แม่ปล่อยผ่านได้ไง ของมันต้องลองนะคะแม่ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ได้มีประชาชนในโลกออนไลน์มาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากคนแรกบอกว่า แม่สอนางเก่งนะปั่นคนทั้งหมู่บ้านกกอกจนวุ่นวาย วงการสื่อ จนให้มีประเด็นวงการทนาย วงการตำรวจกับหลักฐานประเด็นใหม่ๆนะ นางเก่งที่ปั่นจนทุกวงการให้มีประเด็นจนเป็นคดีระดับประเทศถึงขั้นสสต้องลงมาดูน่ะ แม่เบาได้เบานะ อยากทุบหลัง คนถัดมานะครับบอกว่าเจอศพไม่ไปคำแก้ตัวพอถูไถ แต่ตอนรู้ว่ารองเท้าลูกน่ะไม่ไปหา แปลก คำแก้ตัวฟังไม่ขึ้นยิ่งคนมากอ่ะก็ยิ่งค้นหาน้องได้เร็วขึ้นเหมือนคนไม่อยากเจอคนถัดมานะครับบอกว่าดูยังไงนางก็ปลอมปลอมทุกอย่างแต่นางน่ะทำเหมือนฉลาด ไม่มีคนฉลาดกว่าฉันอีกแล้วในโลกใบนี้ จะรอดูเวรกรรมมีจริงนะจะปลอมกันได้ถึงเมื่อไหร่แค่นี้ร้อนรนจนไม่มีจิตใจแล้วมั้งรักผัวมากกว่าลูก พ่อแม่รังแกหนูจะรอดูวันที่เธอจนมุมคนถัดมานะครับบอกว่าเอาละเราจะได้ลูกคืนแล้ว พูดเหมือนคุณแม่น่ะท่องบทมาเลยเนาะ มันไม่ได้ออกมาจากหัวใจเลยน่ะสักนิด จากความรู้สึกของเราเองนะคนถัดมานะครับบอกว่า เจอแล้วจะไปทำไมล่ะเออแปลกเป็นเราน่ะวิ่งขึ้นเขาละ ถ้าเป็นลมน่ะคนเขาหามลงมาเองแถเก่ง